ปี 2025 เนี่ยถือเป็นอีกปีหนึ่งเลยที่มีเกมดีๆ ออกมาเยอะมากนะครับ หลายเกมเนี่ยมีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ในขณะที่หลายเกมก็มาพร้อมนวัตกรรมสุดล้ำ ซึ่งก็ต้องใช้พลังฮาร์ดแวร์เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัว เพราะงั้นปีนี้เลยเป็นปีที่หลายคนรู้สึกคันมืออยากจะอัพคอมหรือเปลี่ยน notebook มากๆเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ และอยากได้ notebook เทพๆสักเครื่องหนึ่งซื้อรอบเดียวใช้ไปได้อีกยาว วันนี้ลองมาดูกันกับ Lenovo Legion 7i notebook ขาประจำของช่องเราที่คราวนี้เขาปรับโฉมใหม่ใน Gen 10 อัปเกรดให้เก่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับตัวนี้เปิดราคาเริ่มต้นมาที่ 79,990 บาทครับ เพราะสเปคภายในเครื่องคือแรงแบบจัดเต็ม มาพร้อมกับจอ OLED สวยงามจับใจนะครับ แต่ในการใช้จริงจะเป็นยังไง จะทำได้สมค่าตัวหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับ Legion 7i ถือว่าเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กเกมมิ่งยอดนิยมของ Lenovo เลยนะครับ โดยซีรีส์นี้จะโดดเด่นในเรื่องของสเปคที่พร้อมสำหรับการเล่นเกมโหดๆ ซึ่งเขามีการพัฒนามาเรื่อยๆ ทุกปี และปี 2025 นี้ก็เดินทางเข้าสู่ Gen 10 กันแล้ว โดย Gen นี้จะได้เป็น CPU Intel Core Ultra 9 นะครับ 275HX ที่เรียกว่าแรงเป็นระดับท็อปเลยของวงการโน้ตบุ๊กในตอนนี้ นี่คือขุมพลัง 24 thread 24 core นะครับที่แบ่งเป็น 8 P core และ 16 E core boost ความเร็วสูงสุด 5.4 GHz ภายใต้สถาปัตยกรรม Arrow Lake ไม่ว่าจะเป็นงานเบา งานหนัก หรืองานที่ต้องทำพร้อมกันเป็น multitasking ก็รับมือไหวอย่างแน่นอน และด้วยความเป็นโน้ตบุ๊ก Legion นะครับ อีกหนึ่งความพิเศษก็คือมันจะมีชิป Lenovo LA1 และ LA3 ติดมาด้วย นี่คือชิปที่ทำงานร่วมกับ Lenovo AI Engine Plus นะครับ ช่วยเสริมในเรื่องของการปรับโหมดพลังงาน และได้frame rate ที่ดียิ่งขึ้นในระหว่างการเล่นเกม ในส่วนของการ์ดจอรุ่นนี้จะได้เป็น RTX 5070 Laptop โดยมี VRAM อยู่ที่ 8 GB แบบ GDDR7 ส่วน RAM ในเครื่องได้เป็น DDR5 ใส่มา 2 สล็อต รวม 32 GB บัส 6,400 SSD แบบ M.2 ความจุ 1 TB และแบตเตอรี่มีมาให้ถึง 84 วัตต์อาวและอีกส่วนสำคัญที่ทำให้เครื่องนี้อยู่ในระดับพรีเมียมนะนั่นก็คือหน้าจอ Lenovo PureSight OLED ซึ่งเป็นจอแบบที่ Lenovo พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ได้ภาพสวยคมและสดอิ่มที่สุด ในขนาด 16 นิ้ว อัตราส่วน 16:10 นะครับ ความละเอียด 2560 คูณ 1,600 พิกเซล ค่าสี DCI P3 100% รองรับมาตรฐาน Display HDR True Black 1000 กับ Dolby Vision และมี Refresh Rate 240 Hz พร้อมกับ NVIDIA G-Sync เรียกว่า Lenovo เขาไม่ยอมใครจริงๆนะครับในเรื่องของหน้าจอ นอกจากนี้ในเครื่องก็จะมี Windows 11 Home แถมมาให้ตามมาตรฐานโน้ตบุ๊กยุคนี้ด้วย ในด้านงานดีไซน์นะครับเรามองว่าโน้ตบุ๊ก Legion เขามาถึงจุดลงตัวประมาณหนึ่งแล้ว เพราะว่าเครื่องในยุคหลังๆเนี่ยจะมีหน้าตาที่คล้ายๆกันนะครับคือเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ภาพลักษณ์เรียบร้อย ไม่ค่อยเผยมุม gaming ออกมาให้ใครเห็น แต่ถึงจะบอกว่ามันสวยเหมือนเดิมใน Gen 10 เนี่ยเขาก็ใส่รายละเอียดมาบางจุดนะครับที่ทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น โดยเครื่องที่อยู่ในมือเรานะครับจะเป็นสีขาว Glacier White นะครับที่พอตัดกับไฟ RGB ของคีย์บอร์ดแล้ว มันออกมาสวยสะอาดตามากๆนะครับ ตัวไฟ RGB เนี่ยสามารถปรับสีและเอฟเฟกต์ได้ผ่านซอฟต์แวร์ โดยพวกแป้นพิมพ์นะพวกปุ่มกดเนี่ยก็ยังเป็น Legion True Strike นะที่ให้สัมผัสตอนเล่นเกมที่ดีมากๆ และเป็น Layout แบบเดิมที่มี Numpad และมีปุ่ม Arrow Key จัดวางมาให้กดง่ายด้วย แน่นอนว่าเขาทำฐานเครื่องยื่นออกมาแบบนี้มันก็จะกางจอได้เยอะมากนะครับ ตีไปว่าเกือบๆ 180 องศาได้เลย และถ้าสังเกตตรงขอบเครื่องนะครับก็จะเห็นว่าใน gen นี้เขามีลูกเล่นเป็นวัสดุอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน ตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มความพรีเมียมและทำให้เครื่องเนี่ยสวยขึ้นเยอะมากนะครับ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับโน้ตบุ๊กแบรนด์ Lenovo ซึ่งการใช้วัสดุนี้ก็มีประโยชน์ทั้งเรื่องความทนทานและน้ำหนักที่เบาลงทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักแค่เกือบๆ 2 กิโลกรัม แถมยังบางลงกว่า gen ที่แล้วถึง 10%เลยทีเดียวสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเขาก็ให้มาครบถ้วนเลยทั้ง USB Type A 2 ช่อง มีช่องหนึ่งนะเป็นแบบ Always On Type C อีก 2 ช่องที่เป็น Power Delivery 100 วัตต์นะครับแล้วก็รองรับสัญญาณภาพ Display Port 2.1 ด้วย ซึ่งจะมีช่องหนึ่งเป็น Thunderbolt 4 เลย แล้วก็รับส่งข้อมูลเร็วแรงสุดๆนะครับ มีช่องหูฟัง Combo Jack 3.5 มิลลิเมตรช่อง Card Reader และบริเวณด้านหลังเครื่องจะมีช่องเสียบสายไฟกับ HDMI 2.1 แค่นี้เลยนะครับไม่มีพอร์ตอื่นแล้ว เพราะที่เหลือเขาใช้เป็น Space สำหรับช่องระบายอากาศล้วนๆเลยนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายก็ได้เป็น Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 นะครับใช้งานกันไปยาวๆ และมาถึงไฮไลท์ของเราซึ่งก็คือการเล่นเกมนะครับ แน่นอนว่ามี CPU Intel Core Ultra 9 275HX มันทำให้คุณไม่ต้องกังวลอะไรในฝั่งประมวลผลเลย เพราะมันเอาอยู่ได้ทุกเกมแน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ ในขณะที่การ์ดจอ RTX 5070 เนี่ย ก็สามารถที่จะเล่นเกมในความละเอียด 2560 คูณ 1600 ได้สบายอยู่แล้ว ซึ่งทุกเกมที่เราลองก็จะปรับภาพไว้ที่เท่านี้หมดเลยนะครับ ขอเริ่มต้นกันด้วยเกมสุดฮอตในตอนนี้อย่าง Battlefield 6 นะครับ ด้วยความที่ภาคนี้เขาจัดเต็มในเรื่องระบบทำลายล้าง บ้านถล่มผนังกระจายกันเป็นว่าเล่น ดังนั้นก็อาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยว่ามันจะกินฮาร์ดแวร์เยอะขนาดไหน ทั้งนี้การเล่นบน Lenovo Legion 7i นะครับ เราสามารถปรับกราฟิกทุกอย่างดันสุดหลอดที่ Overkill ได้สบายมาก ๆ นะฮะ โดยมีตัวช่วยเป็น DLSS ระดับ Balance และ Multi Frame Generation แบบคูณ 4 ช่วย boost ความลื่นไปอีกขั้นหนึ่ง ผลที่ได้ก็คือ frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 180 เลยนะครับสำหรับ map กว้างๆ แบบ Operation Firestorm หรือ Liberation Peak ซึ่งเป็นสงคราม Full Scale มีครบทั้งรถถัง เครื่องบินและสารพัดสิ่งนัวกันอยู่ใน map เนี่ย แต่จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาที่เราตายแล้วเกมพากลับมาที่หน้าแผนที่เพื่อเลือกจุดเกิดใหม่ จังหวะนี้เฟรมจะกระตุกยับมากๆนะครับลงไปเหลือ 30 อยู่แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีการโหลดเบื้องหลังอะไรอยู่บ้าง ถึงจะไม่ส่งผลกับ gameplay แต่ก็จะแอบรู้สึกติดขัดนิดๆเหมือนกัน อาจจะต้องลองปรับคุณภาพกราฟิกให้น้อยลงมา น่าจะช่วยให้อาการนี้ดีขึ้นได้ ซึ่งพอเป็นเกม Triple A แบบนี้นะมันก็จะใช้การ์ดจอไปเต็มที่เลยนะแตะ 100%ดังนั้นข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือระหว่างที่การ์ดจอรัน Full Load เนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 86-88 องศา ในขณะที่ CPU นะครับจะทำงานอยู่ที่ 20-30%และอุณหภูมิวิ่งอยู่แถวๆ 88-94 องศาในห้องแอร์ ตรงนี้เป็นผลมาจากระบบระบายความร้อน Legion Cold Front Hyper นะครับที่มีการทำงานร่วมกันหลายส่วน ทั้งพัดลม turbocharge ท่อทองแดง 3 มิติเส้นใหญ่ และแผงระบายความร้อน ดังนั้นถึงเครื่องจะไม่ได้เย็นเวอร์ตามสไตล์โน้ตบุ๊กเครื่องบางสเปคแรง แต่ก็ช่วยให้มั่นใจว่าเครื่องจะไม่ร้อนจนเกินไป และใช้งานได้เต็มขีดความสามารถแน่นอน และมันจะขาดเกมนี้ไปไม่ได้ครับกับ Doom the Dark Ages นะครับอีกหนึ่งเกมยิงที่พอได้มาเล่นบนคอมแรงๆ กับจอ 240 Hz นี่ก็เป็นอะไรที่สุดเหวี่ยงเต็มอารมณ์มากๆ เกมนี้เราปรับกราฟิกโดยรวมเป็นขั้น Nightmare เลยนะครับ หรือก็คือปรับเกือบสูงสุด โดยตั้ง DLSS ไว้ที่ Balance และเปิด Multi Frame Generation แบบคูณ 4 ตัวเลขที่ออกก็คือ frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 165 สำหรับฉากสู้ปีศาจเยอะๆใน arena ก็เป็นจุดที่น่าพอใจมากๆเลยนะครับ แต่อีกสิ่งที่เราว้าวเหมือนกัน ก็คือจอ Pure Sight OLED เนี่ยมันทำงานรับใช้เราได้ดีมากนะครับ คือไม่ได้มีแค่เกมสีสดๆ สวยๆ อย่างเดียวนะครับที่มันจะได้โชว์ศักยภาพจอนี้อย่างเต็มที่ เพราะเกมภาพมืดๆ สีดุๆแบบ Doom เนี่ยก็ได้contrast ที่ดุดันสะใจ เป็นความฟินเหมือนกันในอีกมิติหนึ่งเหมือนกันครับ และปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเกมดุอย่าง Monster Hunter Wilds ครับที่แม้จะวางขายมาแล้วเกินครึ่งปี ตอนนี้มันก็ยังท้าทายสำหรับ PC ทุกสเปคอยู่ดี เราเลยขอปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ High นะครับและเปิด DLSS ไว้ขั้น Balance กับ Multi Frame Generation แบบคูณ 4 ผลคือใน map ทั่วไป frame rate จะเฉลี่ยอยู่ที่ 140 เลย ในขณะที่ map Scarlet Forest ที่เราต้อง test แยกออกมานะ เพราะว่ามันมีต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ texture รวมกันหนาแน่นมากๆ โซนนี้จะได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 120 นะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดไหน map ใด นี่ก็เป็นความลื่นที่เกินพอแล้วสำหรับเกมอย่าง Monster Hunter ซึ่งจากที่ลองมา 3 เกมนะครับก็ชัดเจนแล้วว่า Lenovo Legion 7i เนี่ยสามารถเล่นเกม AAA ของปีนี้ในภาพ 2K ได้แบบสบายมากๆ เรียกได้ว่าแรงตามราคาค่าตัวของมันเนี่ยนะครับ ซึ่งการที่มันแรงขนาดนี้ก็ทำให้นี่เป็นโน้ตบุ๊กที่เอาไปใช้ทำงานได้ทุกแบบเหมือนกัน จะเป็นงานสาย production ทำกราฟิกตัดต่อ หรือว่างานสาย programming งาน 3D อะไรพวกนี้ มันไม่น่าคณามือกับ CPU ระดับท็อปแบบ Intel Core Ultra 9 275HX แน่ ๆ หรือถ้าเกิดว่าคุณใช้งานเบาๆ แบบเอาไปพิมพ์เอกสารเล่นโซเชียล รับชมสิ่งบันเทิง ตัว CPU ก็จัดการพลังงานได้ดีนะครับ สามารถใช้บนแบตเตอรี่ได้ยาวนานระดับหนึ่ง ยิ่งพอตัวเครื่องมีน้ำหนักแค่เกือบๆ2กิโลครับ ก็ทำให้ยิ่งน่าพกพาออกไปใช้งานนอกสถานที่เยอะขึ้นกว่า gen ที่ผ่านๆมา ขอสรุปเลยนะครับว่า Lenovo Legion 7i Gen 10 เนี่ยมันคือโน้ตบุ๊ก Legion ร่างทองที่เก่งรอบด้านสำหรับปีนี้ ถึงประสิทธิภาพจะยังไปไม่สุดแบบรุ่น Legion Pro นะครับ อันนั้นเขาวางไว้เป็นรุ่นบนเลยนะ ที่ราคาแพงไปอีกระดับหนึ่งเลย แต่โดยรวมก็สามารถเล่นเกมหนักๆ แบบปรับสุดได้ที่ความละเอียด 2K โดยมี DLSS และ Frame Gen เข้ามาช่วยเสริมความลื่นอีกแรงหนึ่ง และด้วยหน้าจอเกรดพรีเมียมนะครับ รูปลักษณ์ที่ดูดีมาเลยรับจบได้หมดทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ เหมาะกับคนที่อยากจ่ายครั้งเดียวจบนะครับ เอาโน้ตบุ๊กมาใช้เป็นอวัยวะที่ 33 ติดตัวคุณไปได้ทุกสถานการณ์ ย้ำกันอีกรอบนะครับว่า Lenovo Legion Pro 7i Gen 10 วางขายในราคาเริ่มต้นที่ 79,990 บาท มาพร้อมประกัน Premium Care ยาว 4 ปีไปเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ไปลองดูและตัดสินใจซื้อกันได้ ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลยครับ
Lenovo, Lenovo.